วันนั้นแม่ครับเป็นตัวต้นตอเลยครับที่ทำให้ได้
แม่ซื้อไป700
แม่ซื้อไปพัน
แม่ซื้อไป 2,000 ครับวันนั้น
ได้คืนมา500คุ้มคุ้ม
ได้กลับมา 500
ลูกได้หน้าลูกได้หน้า
เคยมีครั้งหนึ่งครับที่แบบ ลงไปรับทิปนี้ใช่ไหมครับแล้วแบบเขาก็จะแบบคนเมาก็จะแบบดึงมือดึงมืออะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบก็กลัวกลัวมากก็ไม่ค่อยกล้ารับทิปแบบเราได้ปั๊บเราก็
อะไรเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้เนี้ย
เราฉกอ่ะตัวเล็กด้วย
อ๋อเหมือน feel ช้อนปลา5 บาทงานวัด
ใช่
เป็นทักษะที่ดีอ่ะก่อนจะมาให้มันโด่งมันดังอ่ะเขาเป็นยังไงมาเจอกันยังไงมันคนละทางทิศคนละทางเลย
เออ อืม เออแต่ว่าสิ่งที่รู้มาทั้งหมดในพื้นเพคล้ายๆกันเลยคือเป็นคน ร้องเพลงชอบการร้องเพลงแล้วก็แบบเดินสายประกวดมันค่อนข้างเยอะ
ใช่เป็นว่าโอ้มีตำแหน่งมีดีกรีมีแบบโอ้แต่แล้วเป็นเล่าข่าวเวอร์
เออ อย่างตินตินนี่เริ่มประกวดตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ตินเริ่มตั้งแต่ประมาณ7 ขวบเลยครับ
เหรอ
แต่เด็กมากเลยคือแบบเรียนร้องเพลงได้แค่ประมาณครั้งสองครั้งนะครับ ก็ไปประกวดเลยใช่ครับ
แล้วประกวดเลยเหรอ
เพราะว่าเราทำได้ดีหรือเราร้อนวิชาหรือว่ายังไง
มันถึงวันแล้ว
มัน
อ๋อเหรอ
แม่เพิ่งสมัครให้
มีงานแบบใกล้บ้านพอดีครับแล้วครูอ่ะอยากให้ไปแล้วแม่ก็ยิ่งอยากให้ไปเลยครับว่าแบบ
อืม อืม
ครูบอกว่าน่าจะไปลองไปดูนะอะไรเงี้ยครับ
feel งานวันเด็กท้ายซอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
มันเป็นงานวัดครับเป็นงานแรกที่แบบได้ขึ้นเวทีแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นมาตลอดเลยครับเพราะว่าเป็น ขึ้นครั้งแรกก็ได้รางวัลเลย
โอ้
อุ้ยเหรอ
อ๋อเหรอประกวดครั้งแรก
มันเลยมั่นใจไง
ใช่ครับคือมันไม่ได้ประกวดแค่แบบเด็กอายุแบบ7 ขวบนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบ โอเพนเลยคือเปิดอายุเท่าไหร่ก็มาสมัครได้
ไม่จำกัดอายุเหรอ
คุณลุง
เหรอ
เหรอ
คุณป้าอะไรเขาก็มาจอยด้วยเลยได้
ใช่ครับ
ผลแรกเราได้รางวัลที่เราได้รางวัลอะไรมา
หมด
เป็นรางวัลขวัญใจมหาชนครับ
เหรอ
ใช
ก็มีการโหวตเดี๋ยวเสียงกรี๊ดจากคนข้างล่างอย่างนี้เหรอ
่ มันจะมีพวงมาลัยครับ
เอาเหรอ
ที่แบบ คือทางวัดเขาจะขายพวงมาลัยให้เราไปคล้องคนที่มาประกวดใช่ไหมฮะ
คอนโซน่าค่ะถูกไหมมีคอนโซน่า
ไม่ใช่คอน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันไม่ใช่
ที่มัน
รถไม่ได้เกี่ยวกับรถ
เกียร์
ใช่ครับแล้วมันจะขายแบบพวงละ100พวงละ50 บาทอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า
เออ
ไหมครับเขาก็จะมาแบบดูว่าใครได้พวงมาลัยเยอะที่สุด
เออ
เขาจะให้รางวัลขวัญใจมหาชนครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
ซึ่งได้ ถ้ารางวัลขวัญใจน่าจะได้ประมาณ500 บาทมั้งครับใช่ วันนั้นแม่ครับเป็นตัวต้นตอเลยครับที่ทำให้ได้
แม่ซื้อไป700
แม่ซื้อไปพัน
แม่ซื้อไป 2,000 ครับวันนั้น
ได้คืนมา500คุ้มคุ้ม
ได้กลับมา 500
ลูกได้หน้าลูกได้หน้า
เหรอแสดงว่าแม่เราเนี่ยก็คือเป็นแบบดันสุดเหรอ
เออ
ดันสุดเลยฮะวันนั้นแล้วมันประกวดครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับแล้วมันแบบกว่าจะประกาศ
เออ
อืม
รางวัลอ่ะก็ประมาณตี 2ครับแล้วเราก็ยังเด็กอ่ะเราหลับไปตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วอ่ะ
โอ้โห
สุดท้ายแม่ที่แบบเหมาพวงมาลัยขึ้นไป มอบให้เราใช่ไหมฮะแม่ก็ต้องเป็นคนที่แบบขึ้นไปรับรางวัลเองด้วยเพราะว่าปลุกเราไม่ตื่นเราสุดท้ายวันนั้นแม่ก็เป็นรูปแม่รับถ้วยครับ
รับ
ใช่เราหลับไปแล้ว
ซื้อเองรับเองเลยแม่เลิศ
ซื้อเองรับเองเลยครับผม
ซื้อเองรับเองได้เอง
เออ
ชอบมากเอ้ยแต่มันก็สั่งสมมันก็แต่เราก็พอเราได้อันนี้เราก็มั่นใจใช่ไหมแล้วก็ไปต่อใช่ไหม
เราก็แบบใช่มั่นใจขึ้นแบบเอ้ยเวทีหน้าแม่ถามจะไปไหมก็บอกไปก็ได้ไปครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเราจะไปปุ๊บแม่เตรียมเบิกตังค์สดมาซื้อพวงมาลัยเลยไหมหรือว่าไง
<laughs> ไม่ครับแม่ก็บอกว่าเนี่ยเวทีแรกแม่ ซื้อให้นะแต่ว่าเวทีต่อไปแม่ไม่ซื้อให้แล้วนะอะไรเงี้ยก็พยายามเข้านะสู้ๆครับ
กำลังใจ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก
อ่ะกีตาร์ล่ะกีตาร์ไอ้เจ้าตัวแสบ
ต้าก็ชอบร้องเพลงใช่ไหมครับแล้วยายก็สนับสนุนยายก็อยากให้เป็นนักร้องอะไรเงี้ยครับยายเขาก็พาไปเปิดหมวกไปเล่นหมอลำอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็ได้ซึมซับตรงนั้นมาแล้วก็ชอบร้องเพลงเลย
อ๋อเหรอ คนไหนเคยอยู่ระเบียบวาทศิลป์
ต้าครับใช่ครับ
ฮะ
ก็เคยอยู่หมอลำ
ที่ฉันต้องตอบ จ่ายตั๋วเข้าไป170แล้วไปดูม้วนหน้าห้างอ่ะเธอก็คือผ่านมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเธออยู่ทำอะไรยังไงอ่ะ
ก็คือก็ไปขอสมัครเข้าระเบียบครับแต่ว่าเขาไม่มีค่าตัวให้ก็จะไปเอาติปเอาอะไรเงี้ย
เออ
ได้เยอะมาได้เยอะมา
ช่วงแรกๆก็ไม่ได้ครับแต่ว่าช่วงพอมัน ผ่านไปเรื่อยๆก็เริ่มมีคนรู้จักอะไรเงี้ยครับเขาก็แบบก็
อืม
เห็นเป็นเด็กเขาก็ให้ติปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเหรอ
หรอ
เห็นเป็นเด็กเขาเคยให้เป็นพวกนมกล่องนม
คือ
มีครับ
จุ๊บปะจุ๊บ
มีเหรอ
มีครับ
ปีโป้จุ๊บปะจุ๊บ
เขาซื้อนมตาหมีนมหมีมาให้
โอ้เพราะคนที่คุณรักเออดูจังเลยอ่ะ
หรอ เออ
ได้ครับ
แม่
แต่ว่าระเบียบวัฒนศิลป์น่ะคือ
ฉันชอบจังเลยอ่ะ
perspective ของคนไปดูกับคนที่อยู่ข้างบนเวทีมันไม่เหมือนกันนะ
เออ
คนไปดูแล้วก็จะเห็นความสดใสความคึกคักของแดน
เออเออ
อ่า
เซอร์ของอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่อยู่ข้างบนอ่ะมองลงมา เธอรู้สึกไงบ้างอ่ะแบบโหคนเมาคนบ้าคนบอคนอะไรกันเซิร์งกันแบบกระเทยกันอยู่ม่วนหน้าห้านอย่างเงี้ย
คือมันก็มีเคยมีครั้งหนึ่งครับที่แบบ ลงไปรับทิปนี้ใช่ไหมครับแล้วแบบเขาก็จะแบบคนเมาก็จะแบบดึงมือดึงมืออะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบก็กลัวกลัวมากก็ไม่ค่อยกล้ารับทิปแบบเราได้ปั๊บเราก็
อะไรเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้เนี้ย
แล้วฉกอ่ะตัวเล็กด้วย
อ๋อเหมือน feel ช้อนปลา5
มือไว
บาททางวัด
ใช่
เออเป็นทักษะที่ดีอ่ะ
เออของเราล่ะของเราล่ะของพี่นุ้ยของพี่นุ้ย
ของผมเริ่มช้ากว่าคนอื่นเลยครับเริ่ม16ตอน 16 ใช่ครับก็คือแอบแม่ไปเรียนร้องเพลง
อ๋อเหรอ แล้ว
อ๋อ
ก็คือ
ก่อนหน้านั้นไม่อยากให้เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ครับแม่ก็ไม่ได้อยากให้เป็นอะไรครับแต่ว่า
ไม่อยากให้
แม่
ไม่ก็ตอนก่อนหน้านั้นคุณตีปิงปองอยู่ไม่ใช่ไง
เป็นไร
อ่ะผมเล่นกีฬาด้วยใช่
ครับ เอ
อ๋อ
ปิงปองอะไร
อเขาไปทีมชาติ
แต่ว่าตอนนั้นก็แอบแม่ไปเรียนร้องเพลงแล้วแม่ก็รู้ครับ
เออ
แล้วก็จับร้องเพลงลูกทุ่งเลย
อ๋อนี่จะเรียนนะก็ เอาให้สุดไปเลย
จับร้องเพลงลูกทุ่งเลย
อ๋อคือเขาก็คอย
อย่างนี้
support อยู่ห่างๆนะ
ครับ
เออ
ล่ะ
แล้วเราต้องประกวดอะไรกับเขาไหม
ใช่ครับ ก็เริ่มประกวดหาวิธีประกวดในจังหวัดสุพรรณครับก็ได้ไปประกวดอบจ
อ่าฮะ
จังหวัดสุพรรณแล้วก็ได้ที่สอง
เออ
ก็เลยได้ตังค์มา5,000
อู้เหรอ
ใช่ครับ
นี่เขาได้ตั้ง5,000เราได้ 500เองนะเออ
เรา 500 โอ้
ใจชื้นเลยคราวนี้
500ขาดทุนไปอีก1,500อีกเนี่ย
คนสุพรรณเธอคนอำเภออะไรอ่ะ
สองพี่น้องครับ
สองพี่น้อง
เออไหนๆเราเป็นคนสุพรรณหรือว่าทำอะไรอย่างดี
ครับ
สาลี่เอกชัยกับสาลี่ อะไรอีกเรื่องเอออะไรกว่ากันนะ
คณิษฐา
ไม่เคยกินเหมือนกันครับ
แล้วเธอเคยกินแล้วไม่กินน้ำตามนะ เธอเก่งนะ
มันเป็นผงอ่ะมันเป็นผงอ่ะ
เธอแล้ว
ไม่หรอ
ไม่เคย
ตรงวัดไผ่ล้อมนี่เขาปลาเค็มเขาถูกจริงไหมหรือว่าเขา
ไผ่เหรอไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่เล่นจ้า
แต่สุพรรณนี่เขาก็แหล่งกำเนิดนักร้องนะ
ใช่ไหม
คนเยอะนะคนที่อยู่ใจสุพรรณ
น้าแอด คาราบาวก็คนสุพรรณเนี่ย
คนสุพรรณ
นี่ก็ถือว่าเป็นลูกหลานชาวสุพรรณที่อีกหนึ่ง
ลูกหลาน